เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจด้วยนะครับ ก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันก็เห็นเล่นสงกรานต์ก็เลยจัดไป ก็ญาติมาพี่น้องมาเต็มก็เลยเล่นเกม กับพวกพี่กันนะครับ เพชรเหลือหนึ่ง อ๋อแม่งเปิดเลยจนหมดเลย นี่ครับก็เห็นแบบนี้ผมก็ เล่นสงกรานต์ดีกว่าเนาะเทศกาลปีนึงจะมีครั้งหนึ่ง เหนื่อยดี อันนี้กัน ชิวชิว add ชื่อผมมาก็ add มานะครับ Saifer 01 SAIFER 01วันนี้ไม่ได้เล่นมาก็ เอ้ยถูกละ ไม่ สุ่มฟรี What ทำไมต้องได้ตัวนี้ไอไม่อยากเล่นเลย ตัวนี้ไม่ชอบแบล
ขึ้นมาแม้ว่าจำนวนครั้งอุบัติเหตุมันมากขึ้นก็เป็นเพราะคนคาดเข็มขัดนิรภัยมากขึ้นไงนั่งซ้อนสามตั้งแต่ นะคะก็ว่า แต่ว่ามีเยอะนะคะคือคนที่นั่งท้ายกระบะกับภาพนั่งข้างหลังเขาอนุโลมแต่คาดเข็มขัดนิรภัยตอนหลังเขาจับนะ สงกรานต์นี้ที่ผ่านมาจับเพราะนั้นคนก็คาดมากขึ้นมันก็เลยมีมุมมองเหมือนกันว่าเกี่ยวไหม เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันอีกทีชัดๆแล้วเดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลก็มาคุยกันใหม่นะคะ ไปดูอีกกรณีนะคะ ผู้ต้องขังเรือนจำตะกั่วป่าที่จังหวัดพังงาเสียชีวิต2ศพในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะห่างกันเพียงแค่2
17
สัปดาห์
ไหนดูซิไม่ได้ลงคลิปมากี่วันแล้ว
ก่อนรายเนี่ย เสียชีวิตแล้วคนหนึ่งนะคะนักโทษที่ก็เป็นพลเรือน หลังจากนั้นเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะเสียชีวิตเพิ่มอีกคนหนึ่งก็เป็นพลเรือนอยู่เหมือนกันนี่แหละค่ะสร้างความสงสัยให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย ล่าสุดนะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายล่าสุดส่งศพไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุเลยเพราะไม่เชื่อในสาเหตุการตายที่ทางเรือนจำบอก คือทั้งสองกรณีเนี่ยนะคะทางเรือนจำก็บอกกับครอบครัวผู้เสียชีวิตเหมือนกันว่าทั้งสองรายเสียชีวิตเพราะเป็นลม
เหมือนกันทั้งคู่เลย
แต่ทั้งสองครอบครัวค่ะเมื่อได้ไปเห็นศพ ของผู้ตายแล้วก็ไม่ปักใจเชื่อตามนั้น
อ๋อถ้าวิดีโอติดลิขสิทธิ์เราก็จะไม่ได้รายได้ใช่ไหม
เอากรณีที่เสียชีวิตล่าสุดก่อนนะคะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือนายพัชระกลั่นสุวรรณค่ะ ทั้งมารดาทั้งครอบครัวนะคะก็
ดูครั้งแรกเลยนะ
ส่งศพพิสูจน์หาสาเหตุเลยเพราะไม่เชื่อคือติดใจสงสัย
ที่เห็นผมเขาเอาคลิปเพชรวัน4,000ลงก็วันนี้ก็ได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับ ได้ที่หนึ่งทีตลอดผมอะ
ก็มาต้องตาเลยไม่
แม่
มารอดูผลการผ่าพิสูจน์ศพ
เว้นนักสองตา แม่งเหมือนโหดมากอะเด็ดแท้มึง ไม่โหดไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ดึนดึนดึนเอาทำไมอะตูม นี่ช่วยกันฮิว โอ้
Bring back the gold standard.
โอ้ ตูม เอวิ่ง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  โอ้เอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งวอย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  แม่ ไม่ชอบไอ้ตัวเนี้ย ดึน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  ดึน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 โอ้ ตายเลย
The luster is gone.
ไอคลิปที่แจก Subscribe ไอคลิปที่แจก Wallet นี้ก็มีคนได้ไปนะครับ ใครไม่รู้ชื่อคุณบอลมั้ย ได้ไปเรียบร้อยนะครับ50 wallet ถูกเดี๋ยวผมให้ตัวช่วยคำตอบก็คือนั้นนะตูมนี้พอดีเป๊ะเลย ตูม ไอ้บอยงงสตาร์ทไปเลยครับตูม สตาร์ทไป1ที2ที3ที4ที5ที6ทีทีไปที9ที20ที What the fuck โปรแกรมอัดหน้าจอในโน้ตบุ๊กมีคอมแล้วกันโปรแกรมอัดหน้าจอในคอมมีอะไรบ้างครับแนะนำเลย ของผมใช้ไอ้อะไรนะ มันอัดได้แค่10 นาที เซ็งจะอัด H1Z1 ให้ดูกันนั่นนะ ว่าผมโหดแค่ไหน
An enemy has been defeated.
เสียดาย
An ally has been defeated.
อ่านไม่ได้หาวิธีไลฟ์ stream ก็ไลฟ์ไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะ ตูมดึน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 โอ้ยใจเย็นเย็น ใจเย็นก่อนก็ได้ใจเย็นก่อนได้ไหม นี่ไง นี่ มันโดนแน่ มันโดนแน่ตัวนะ มันโดนแน่ มันโดนไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนี้ยืนในป้อมหาพ่อ ว่าหาแม่กันนะน้องสาวจะตาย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  เฮ้อ What the hell ที่หนึ่ง H1Z1 เว้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ18ใช่ไหมผมไม่ได้ลงคลิปมัน1 อาทิตย์เต็มๆเลยนะ ตอนนี้ก็เวลา 6:39 นะครับไม่มีการตัดต่อ เพื่อให้ดูคลิปให้ไวที่สุดคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อ เล่นเสร็จปุ๊บลงปั๊บ
An ally has been defeated.
นี่ไงฮึดสู้อีกว่านะ ดึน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 เยเอส นี่ตัวนี้ก็โหดใช้ได้นะโหดท่านะท่าที่สองของมันนะ ยังโคตรโหดชอบชอบ
An ally has been defeated.
ฮ่าฮ่า
Team has destroyed a tower.
โอ้ย นี่ตู้มอัดไป อัดไป อัดไป ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เก็บหิวก่อน เก็บหิวก่อนเก็บหิวก่อน เก็บหิวก่อนหิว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  ฆ่าใครได้ไหม ทำอะไรวะนะ อะไรเจ้าก็
Defeated. An ally has been defeated.
Oh man, that's the stuff!
โอ้ยวันนี้เธอจะซีบีบีกันดอนวันนั้นเธอจะเซ เอาไปนะฉันเซนวันนั้นเซ ฮะ เฮ ฮอน นี่ยู โอ้โหมันไม่โดนนะสองตัวนั้นน่ะ เอาว่าจะวัดเลยว่ายืนวัดเลยนะ
บอกคุณวิไลให้เปิดลิ้นชักโต๊ะจะเอาเงินทั้งหมด แล้วบอกให้แจ็คเปิดกระเป๋าด้วย แต่ปรากฏว่าสามีของคุณวิไลก็เดินออกมาเห็นเข้าพอดีนะคะก็คงจะโวยวายคนร้ายก็ตกใจ
โอ้โห มันแย่งกันเต็มหน้าเต็มตาเลย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ตีป้อม
ตั้งใจจะมาเอามาใส่เงินก็ทิ้งเอาไว้ตรงนั้น แล้วยังไงล่ะปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานไม่รู้เจ้าตัวคิดยังไงนะคะคิดว่าคง จะจำกันไม่ได้เขาใส่หมวกกันน็อกมาก็เลยย้อนกลับมาอีกรอบนึงทำทีเป็นขอน้ำดื่ม แล้ว เอามอเตอร์ไซค์ของเนี่ยของคนมาก่อเหตุเขาบอกไม่ใช่ เพื่อนเขาเป็นคนก่อเหตุสุดท้ายทางพลเมืองก็เลยเรียก
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฆ่าสามตายห้าช่วยห้าเอาวะ มันต้องวิ่งแบบอ้อม
An ally has been
ป้อมมีระเบิดตู้ม
Enemy double tap.
หนีสิครับ
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สู้ก็สู้ เอาวะเอา What the hell?
Shut down.
เดี๋ยวจะ666ดู
An enemy has been defeated.
ตายตาย
Double
ว่าแล้วมันต้องยิงได้เยอะมันสายปุ๋ย ดูก็รู้แล้วยิงระยะไกลธนูปัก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 ตุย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 
Shut down.
The sun shall rise again.
เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเเข้าเลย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 เข้า ว้า The hell? What the hell, man? Hell, man. Hell, man. Man, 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 man. ป้อมจะพึ่งระเบิด รอยข้าไปตีดีกว่านะป้อม เดี๋ยวจะสไปนทันที เพื่อนฉันมาช่วยแล้ว นี่วิ่งโคตรไว บอกเลยวิ่งโคตรไว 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 บอกเลยวิ่งโคตรไว
Been defeated.
ได้ได้ อยู่แล้ว
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down. Enemy
อะไรวะ เดินกลับมาป้อม ฝั่งนู้นไม่เลือดเพิ่มมั้ง โอ้ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันก่อนฆ่ามันไอตัวนั้นน่ะ ข้างบนน่ะไอ้บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยให้จับได้นะเว้ย บวกป่ะ สอยระยะไกลนะตูมโดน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  เขาจะถวายชีวิต จัดการมัน เกมนี้มันยืดเยื้อจริงๆ นะ เอาวะใครแต่งวะเนี่ย ใครเอามาเป็น แฮงฝึกหัด เอาละครับเป็นไงหรือเปล่าเอ้ยเป็นไงครับชอบหรือเปล่ากับฝีมือของผม ฮะ กับการเล่นเกมเนี่ยโอ้โห พบ พฤติกรรมไม่เหมาะสม เอาครับสำหรับวันนี้ ต่อไปอยากให้ผมทำเกมอะไรทำคลิปอะไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย พบกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปครับ